โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยจะมาแนะนำแนวทางการเล่นตัวของ Florentino ในขั้นพื้นฐานกันนะครับว่ามันเล่นยังไงคอมโบยังไงมี trick อะไรบ้างวันนี้ดอยจะมาแนะนำทุกอย่างเท่าที่ดอยรู้นะครับแต่ก่อนอื่นดอยขอพูดไปก่อนนะว่าดอยไม่ใช่ main Florentino นะดอยอาจจะเล่นออกมาได้ไม่ช่ำมากไม่พริ้วมากนะครับแต่ว่าดอยจะพอรู้พื้นฐานเบื้องต้นนะที่ทำให้เราเล่น Florentino ได้เป็นว่ามันควรจะเล่นยังไงมีคอมโบยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ดอยจะมาแนะนำกันเนาะอ่ะถ้าใครเป็น main Florentino อาจจะดูขัดตานิดนึงนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้พื้นฐานในการเล่น Florentino ดอยว่าคลิปนี้น่าจะช่วยคุณได้นะครับโอเคก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ skill ของ Florentino ก่อนนะฮะ skill Florentino เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับตัวของ passive นะครับ shuffle นะครับ เวลาดาบเรืองแสงเนี่ยเราจะตีไกลขึ้นนะครับแล้วก็พอตีเนี่ยเราจะฟื้นฟูเลือดนิดนึงนะแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นเวลามีดาบเรืองแสงแล้วตีไกลขึ้นเนาะมันจะพุ่งไปอย่างนี้จึ๊บนะฮะอ่ะพอพุ่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถแบบโยกได้คล้ายๆแรสอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือ passive นะครับ skill หนึ่งของ Florentino ครับปาปุ๊บจะ stun ศัตรูนะครับแล้วก็จะเสกดอกไม้ออกมาสามมุมนะครับมุมแรกเนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่พุ่งมาหาเราโดยตรงเลยนะครับระยะประมาณนี้อ่ะสมมติปาไปปุ๊บใช่ไหมดอกแรกมันจะอยู่ตรงกับเราเลยพอดีนะฮะพอเก็บปุ๊บเนี่ยเราจะได้ passive ชัวร์ๆนะครับ passive เห็นไหมอันนี้วงๆอยู่เนี่ย passive กำลังทำงานอยู่นะครับอ่ะอย่างนี้ประมาณนี้นะครับพูดง่ายคือมีสามดอกก็ใช้ passive ได้สามรอบนะครับตัว skill สองของเอ่อ Florentino เนี่ยมันใช้ได้สามครั้งครับแต่ละครั้งเนี่ยใช้ stamina หรือ energy ยังไม่รู้นะครึ่งหลอดนะครับประมาณครึ่งหลอดนะครับถ้าเกิดไม่ไม่ยอมเก็บดอกเนี่ยก็จะใช้ได้สองรอบประมาณนั้นนะฮะประมาณนี้อันนี้คร่าวๆนะครับหลักการการคอมโบของ Florentino นะครับการเก็บดอกไม้เนี่ยจะทำให้ท่าสองไม่ติด cooldown นะยังไงอย่างเช่นเราใช้ท่าสองไปแล้วใช่ไหมเก็บดอกไม้จึ๊บเนี่ยท่าสองจะไม่ cooldown นะครับอันนี้คือ mechanic แรกก็คือทำให้รี cooldown ท่าสองได้ทันทีเวลาเก็บดอกไม้ได้นะครับอ่ะ mechanic สองก็คือเมื่อเราใช้เมื่อเราใช้ท่าสองนะครับเราจะลด cooldown ท่าหนึ่งสมมติเราใช้ท่าท่าหนึ่งนะเห็นปะเวลาใช้ skill โดนปึ๊บปึ๊บไงมันจะลด cooldown ได้นะครับคือ cooldown ท่าหนึ่งจะลดได้เมื่อใช้ท่าสองนั่นเองก็พูดง่ายๆคือถ้าเราใช้ดอกโดนนะครับเราใช้ท่าสองโดนเรื่อยๆคอมโบมันก็จะวนไปวนมาเรื่อยๆได้นะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้คือหลักการในการคอมโบก็คือปึ๊ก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 อ่ะเห็นป่ะ cooldown ท่าหนึ่งเนี่ยอันนี้ดอยไม่มีลด cooldown นะก็จะกลับมาค่อนข้างไวมากนะครับก็ถ้ามีไอเทมลด cooldown สักสิบยี่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะสามารถวน skill รัวๆได้อันนี้คือความเก่งของมันนะครับแล้วก็ skill สองเนี่ยมันเป็น damage จริงด้วยนะครับค่อนข้างแรงนะเพราะงั้นไม่ต้องออกจอเกาะเยอะตัวนี้ก็ damage ตีแทงเข้าตีอะไรก็ตายนะครับแรงมากนะครับส่วน ulti ของ Florentino เนี่ยก็เป็นการโดดเข้าไปนะครับปึ๊บนะฮะไอตัวที่ติดสัญลักษณ์เนี่ยจะโดนเจาะเกราะนะครับแล้วก็ไอตัวที่ไม่ติดสัญลักษณ์เนี่ยจะทำ ซี ซี ใส่เราไม่ได้แล้วก็ทำ damage ใส่เราน้อยลงนะครับก็พูดง่ายๆคือเอาไว้ดวล กลาง fight ได้นะครับเราจับใส่ carry จับใส่อะไรก็จะไม่มีใครมาขัดเราได้นอกจากตัวที่เราจับไว้เนาะมันก็จะเสกดอกไม้มาสามดอกเหมือนกันนะครับแล้วการปาดอกไม้เนี่ยมันสามารถปาได้หกดอกได้นะถ้าเกิดเราสมมติเราปาใส่ creep ไว้ตัวหนึ่งสมมติปาใส่ creep ไว้ แล้ว ulti ไว้ไปโดนตัวอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีหกดอกได้นะครับอ่ะประมาณนี้คือถ้าเกิดมันคนละเป้ากันมันจะมีสร้างดอกไม้หกดอกได้นะครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดมีจังหวะนะอาจจะทำได้ปาดอกใส่ตัวหนึ่ง ulti ใส่อีกตัวหนึ่งก็จะมีหกดอกบนพื้นได้อะประมาณนี้โอเคมาเข้าสู่คอมโบขั้นพื้นฐานกันบ้างนะครับ คอมโบของ Florentino เนี่ยมันจะมีหลักการง่ายๆนะครับก็คือใช้ passive ก่อนท่าสองเสมอนะครับยังไง passive ก่อนท่าสองคือพุ่งเข้าไปสองนะอย่างนี้อ่ะพุ่งเข้าไปแล้วกดสองเลยนะครับ อ่ะทีเนี้ยพอพุ่งไปสองปุ๊บเราพุ่งไปหาอีกดอกหนึ่งต่อนะครับมันจะเป็นเริ่มเป็นคอมโบมันนะฮะ งงไหมใครไม่ทันช้าๆครับแล้วทำตามดอยนะครับก็คือพุ่งไปกดสองนะครับอ่ะอันนี้คือ basic กันพุ่งเข้าไปกดสองแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะได้แบบ advance หน่อยแบบจังหวะสมจริงหน่อยก็พุ่งไปกดสองใช่ไหม ปาดอกครับ ตึ๊บแล้วก็ตึ๊บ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  ต้อง passive ก่อนนะ ถ้า <laughs> passive ทีหลังนี่จะจะคือผิดผิดกฎนะครับมันมันจะไม่เร็วนะเวลาเราใช้ passive ก่อนแล้วกดท่าสองเนี่ยมันจะ cancel delay ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไวมากมันจะเป็นจึ๊บจึ๊บ นะมันก็จะแบบค่อนข้างไวหลักๆก็คือใช้ passive ก่อนนะครับแล้วก็ท่าสองตามนะแล้วปาดอกอะไรก็ว่าไปเราจะปาดอกก่อนอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าในการกดคอมโบแต่ละครั้งเนี่ยพยายามกด passive ก่อนกดตีธรรมดานะค่อยๆกดนะครับอันนี้ดอยจะเริ่มแบบไม่มีคอมโบแล้วก็คือปาดอกใส่ก่อนเลยนะครับอ่ะปึ๊บ กดสอง ยีหนึ่ง ตีธรรมดากดสองอันนี้คืออันนี้คือ basic เลยแค่รำแค่นี้ได้ส่วนใหญ่ครึ่งหลอดแล้วไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามตัวมันค่อนข้างแรงนะถ้ารำได้สองชุดส่วนใหญ่ตายนะครับสำหรับ Florentino นะฮะก็หลักๆนะครับก็แค่นี้นะครับก็คือรำแล้วก็โยกไปนะฮะตัวนี้ปัญหามันจะอยู่ตอนที่เรา team fight นะครับแล้วก็เออแบบเรียกว่าไงสู้กับศัตรูที่มันเคลื่อนที่ไวๆแล้วปาดอกไม่โดนเนี่ยมันจะเป็นปัญหาได้แต่ว่าถ้าถามว่าตัวมันอะคอมโบยากไหมจริงๆคอมโบมันไม่ยากมันยากตอนใช้ team fight ยากในตอนใช้ปาดอกเลยว่าต้องสู้ยังไงตัวนี้ต้องสู้ยังไงออกไอเทมยังไงประมาณนี้มากกว่าก็ทราบคอมโบก็จะประมาณนี้คร่าวๆเนาะก็คือเวลามี passive ก่อนก็ใช้ passive ไปสองก่อนแล้วค่อยท่าหนึ่งตามอะไรอย่างงี้ส่วน ulti เนี่ยจะใช้คู่กับคอมโบตอนไหนก็ได้นะสมมติศัตรูมันจะวิ่งหนีอะไรอย่างงี้เดี๋ยวดอยปรับให้ศัตรูวิ่งได้นะ อะไรเงี้ยพอศัตรูวิ่งหนีก็ตามต่อบ้างมันก็จะดอกมันจะวนๆมาได้นะครับ อ๋อดอยลืมพูดว่า ulti เนี่ยเวลาเราติด ulti อยู่เนี่ยเราจะไอ้นี่ได้นะครับอ๋อ ไม่มีเทมเออดีก่อน นะฮะ คือ ulti เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเราจะดูดเลือดเป็นสองเท่าเลยจาก passive นะครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็สมมติดูดได้เคยดูดได้สองร้อยห้าสิบ แต่สมมติสองร้อยสามสิบก็จะกลายเป็นสี่ร้อยหกสิบอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเผื่อคนไม่เชื่อนะฮะ เห็นปะมันก็กลายเป็นสี่ร้อยหกสิบนะครับมันคูณสองง่ายๆเลยครับไม่ได้คูณค่าดูดเลือดนะมันคูณค่า passive นะเพราะงั้นก็คือ passive ได้เท่าไหร่ก็คูณสองนะแนนติมันก็เลยทำให้ตัวนี้มัน sustain ได้ค่อนข้างเยอะเนาะ โอเค ก็สำหรับพื้นฐานในการเล่น Florentino คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปการเล่นตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่ามันเล่นยังไงกันนะครับสำหรับ Florentino นะฮะ ก็เริ่มมาซื้อรองเท้ามาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดูเซเทมกัน เดี๋ยวชิ้นแรกเราขึ้นเป็นเท้ากันเวทก่อนเนาะ skill แรกเนี่ยถ้าเอาไว้เคลียร์ wave เนี่ยส่วนใหญ่ Florentino มันต้องรีเวลสองนะดอยแนะนำเป็นท่าสองครับเท่าที่
Time with lower folks.
ศึกษามาเหมือนท่าสองจะเคลียร์ได้ไวสุดนะครับ ซี เอฟ ดอย คำเฉย โอเคก็เจอเป็นลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์น่าจะดักงัดสองทีได้นะครับแต่ต้องระวังก่อนนะ รอเขาเปิดจุดก่อนก็ได้นะครับค่อยว่ากันว่านี่เขางัดแล้วโอเค นี่เราเคลียร์ wave ได้นะครับ
Fairest lady, thy lips are like, um,
แต่ไม่ น่าสู้ได้นะครับพอเขาเคลียร์เสร็จก่อนนะครับ
whatever, I'll fix this later.
เวลาเล่น offlane พยายามถ้าเขาสองก่อนพยายามยอมยอมเข้าไปนะครับอย่าไปอย่าไปสู้มากนะครับเวลาสู้มากแล้วมันจะเราจะเสียเลือดฟรีโดยใช้เหตุนะครับเนี่ยพอเราสองเราสู้ได้นะครับจริงๆอ่ะ ขอแค่ไม่โดนเขางัดสองทีก็ชนะได้นะแต่ว่าอันนี้จะโดนงัดเอานะโอเคเขาน่ายืนดักตรงนั้นแหละ เรารอก็ได้นะครับจริงๆไม่ต้องรีบนะครับเล่นฟอร์เรน รอไปก่อนเก็บเลือดหน่อย
Any ladies here that need saving?
ไงเขาต้องเคลียร์ wave อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเออเป็นป่าเป็นเอนโซนะเขาใกล้ฟาร์มเสร็จแล้วเหมือนกันนั่นแหละ เรายืนดูจังหวะโอเค โอ้ปลาดอกไม่โดนด้วย งี้ถอยก่อนนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเอนโซจะฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยมาแล้วมั้งเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว เขาฟาร์มไปไหนเนี่ยจบล่างเหรอ
Ah, relationships are such a bother.
ไล่เลย
Hmm.
ปึ๊บปึ๊บ ไม่น่าทันนะ เอาไว้ไป
Ah. Ah.
เวลาเล่น Florentino มันยากตรงที่เราต้องรำเป้าเคลื่อนที่แหละแล้วบางตัวจะมี skill ปัดนู่น stun นี่อะไรเงี้ยก็จะรำยากนะครับ ยิ่งเป็นริกเตอร์ด้วยนี่ไม่ชัวร์นะครับบางครั้ง
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เขาก็ดักฆ่าได้ ไงถ้าเราแบบ ชิวๆ น่าจะยืน warp ปะคิดว่า
Hmm.
เดี๋ยวนี้เขาฮิตไอ้นี่กันนะฟอร์เรนสายแทงนะครับชิ้นแรกออกมาเป็นเกาะสะท้อน ฮอตฮิตกันเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเขาไปรีเลือดมาเนาะ จะออกชิ้นแรกออกเกาะสะท้อนนะเราตามเทรนด์กันนิดนึง ไหน
Hey.
Here we go.
โอเค
You have defeated an enemy.
เมื่อกี้ก็ลำช้าอยู่นะแต่ว่าก็ยังถือว่าข้างๆต่อเนื่องอยู่ ไม่น่าได้นะเลือดไม่พร้อม
An enemy
รอแป๊บหนึ่งอาจจะมีเคียวน่าจะพอเล่นได้ รอดูเขาห้าวไหม
Any ladies here that need saving?
โอ้โดนแล้ว
Luck be with me.
โอ้
One.
โอเค
You have defeated
ต้องจ่ายเคียวเลยฮะ วาร์ปเดียวเดี๋ยวมีลิกเตอร์วิ่งมา จริงมันก็โชว์ได้แหละแต่ว่าช็อต แล้วช็อตนี้มันจะดูไม่ค่อยน่าโชว์นะถ้าตายฟรี กด sprint ไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวป้อมแตก เสีย creep ด้วย
Fairest lady, thine lips are like, um...
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Luck be with me.
โอ้โอ้ตีตีตี ถึงสิลูกเออ
Double kill.
แม่งเอ้ยคุณโดนดักอีกวะเนี่ย น่าจะมีแรดมาดักวะ
Ultimate.
เดินมาดักวะเนี่ยอู้เดินมาด้วยเดินอ้อม <laughs> เดินเดินอ้อม รออะไรล่ะ ไม่สู้นะแรดอะตัวแรดมันชนะตัวของฟอเรนนะครับแบบว่าเขาถ้าเขาใช้ passive โดนเราก็โดน stun รัวๆอะไรวนไปเรื่อยๆโอ เคถือว่าทำได้ดีไม่โดน
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ดักฆ่า แต่เหมือนมีเซริก้าเกิดเกิดเนาะสองพันสองแล้ว เรายังวิ่งวนเล่นอยู่เลย เราเล่นเป็นแท้งก็จะตายยากหน่อยนะครับโดน stomp ได้อะไรอย่างงี้นะ โอ้โห ulti เข้ามาเลย
Destroyed a tower.
It's good to spend some time with lower folks. Watch me.
ไม่สู้เลยฮะ
Ah.
เขาถอยเข้าป้อมเราก็เล่นไม่ได้นะ
Step first, thrust later.
ไม่เป็นไรฮะตามไปก็ได้ Florentino ชิวๆมี รอกัน ulti ไม่มีไม่อยากเข้าเยอะ
Ah, relationships are such a bother.
อื ม รอดูถ้าเขาใส่ก็อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ถ้าเขาวิ่งเข้าใส่ สปีดไล่เลยไม่มีของแล้ว ตึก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 
Onslaught.
ตึกตึกตึกไหลไปลูกไหลจะเอาจะเอาเลยเหรอ โอ้เพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราได้เพื่อนเราเพื่อนเราใจมา ใจมา
Kill.
โอ้ โอ้โอ้เจนเจนยอมแล้วยอมแล้ว <laughs> เอาโอเค ตีธรรมดานี่แหละไม่ต้องพิธีรีตอง <laughs> หวดหวดไป
Has been defeated.
Step first, thrust later.
เมื่อกี้ดอกพลาดอีกแล้วอะ นั่นแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการซับตัวนี้คือสมาธิ <laughs> นะครับเวลาปาดอกบางครั้งมันบางคนก็ปาเบิ้ลกันนะแบบปาแบบกด auto กันแต่บางบางคนถ้ามีสมาธิหน่อยเขาจะเล็งกันนะครับเวลาเล็งแม่นๆมันก็จะมีผลเยอะหน่อย
Any ladies here that need saving?
โอ้โห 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 ไปดีกว่า <laughs> จะตายเอาเนี่ยมีคนวิ่งมาแล้วจะไม่ยืนว้าอย่างนั้น น่าจะได้ปล่อยป้อมแตกตามสไตล์ จะเข้าเข้ามาต่อยหน่อยไหมล่ะ เอก็ยังไงดี
Fairest lady, but
จริงๆอ่ะถ้าอยากเล่นแบบสายที่สายมาตรฐานนะเขาจะเล่นแบบอะไรนะ
whatever, I'll finish this later.
โบเคนชิ้นแรกหรือไม่ก็หมัดชิ้นแรกกันเนาะแต่ว่าอันนี้ดอยขึ้นโบ
An ally has been defeated.
เคนให้ก่อนแล้วกัน มา
Try not to.
โอ้โหล้มล้มได้อย่างไร
An ally has been defeated.
เพื่อนตายเลยเมื่อกี้ถ้าไม่ล้มนะเพื่อนน่าจะรอดเพราะน่าจะฟันทัน
An ally has been defeated.
แพ้ไปเจ็ดแล้วแต่ตังยังตามเซริก้าอยู่เลย ต้องมาเก็บเซริก้าวะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
รู้สึกว่าเขาเอาเยอะเหลือเกิน
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
Ah.
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> ไล่ไม่ตายสักตัว
Lucky.
Shut down.
<laughs> หงุดหงิดแล้วเนี่ย <laughs> ลนเลยลำหลายตัวเนี่ย
An enemy has been defeated.
มันนั่งจิ้มแทงอยู่ไม่ตายที
Ah, relationships are such a bother.
Double kill.
เอาใหม่เอาใหม่ บอกแล้วว่าไม่ช่ำ
An ally has been defeated.
คือมันพอลำได้อะแต่ว่าลำแล้วมันไม่ไหล นี่ต้องฝึกเพิ่ม นะ
Your team has destroyed a tower.
ดอยก็แบบยัง พยายามฝึกมาฝึกมาแล้วตัวมันออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันมันยากตอนที่เขาวิ่งหนีกันเนี่ยวิ่งไปหนีไปไหนกันหมดเนี่ย
Legendary!
อย่าวิ่งสิอย่าวิ่ง โอเคเราเป็น เดี๋ยวออกหมัดอีกชิ้นแล้วกันเราจะหนาๆหน่อย คือตัวฟอร์เรนเนี่ยไม่มีอะไรเลยขอแค่ตายยากๆแล้วก็ลำไปเรื่อยครับตัวมันเก่ง
Legendary!
Legendary แล้ว มาเรามาตัวนี้มันเป็นตัวที่ไล่ฆ่า carry ได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอ้ passive เด้งสิลูกเด้งหน่อยเด้งหน่อย passive passive ลูก passive ไม่ต้อง passive ก็ได้
Legendary!
<laughs> เดินไปแปะท่าสองเลยตัวมันไล่ carry เก่งมากไงคือแบบมันไหลอ่ะแล้วคือแบบ carry มันมีแค่หนึ่ง flick บ้างหนึ่งกระโดดอะไรเงี้ยแล้วตัวมันแบบไหลนู่นไหลนี่ ulti อะไรไม่รู้เยอะแยะมี flick มีสปง spin ครับของเล่นมันเยอะมากนะสำหรับ Florentino ในการไล่ carry เอ๊ะ
Legendary!
โอ้
Luck.
An ally has been defeated.
โอ้
Three.
โอ้ โอ้ตาย
Shut down!
ชัดดาวโดนทุ่มกลับไปจนได้
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
สกอร์หนึ่ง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 ตอนนี้ โอเคตั้งใจเล่นกันตั้งใจเล่นกัน carry เขารวยได้ค่าไปเนี่ย
Shinizu Bavahor.
เล่นฟอร์เรนส่วนใหญ่ดอยล็อกเป้าเป็นตัวเลือดน้อยนะเวลาช็อตนะจริงๆไม่มีอะไรเวลาลำบางครั้งเราก็แบบแล้วก็ลวนๆเนาะ ดูไม่ทันไฟมันใหญ่อะไรเงี้ย
An ally has been defeated.
ดูแค่ว่าเก็บดอกตรงไหนก็พอละ
What?
You have defeated an enemy. Double kill.
Luck be with me.
Ultimate.
นะครับก็ไหลๆไปเนาะ ก็จับโดนเนี่ย
Step first, thrust later.
Double kill.
อีป้อมอีป้อม ได้หมัดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ลมได้อย่างไรนี่
Wow.
ไม่เป็นไรถอยไปกัน
Ultimate.
Step first, thrust later. Luck be with me. Step first, thrust later.
มันกระตุกรู้คิดเองวะเนี่ย
Yeah. Ha!
<laughs> แล้วนึง หาเหลี่ยมดีๆอ่ะ ตัวนี้ late game เขาเปิดได้ ulti นะครับแบบมันชัวร์กว่าแล้วมันก็ดูดเลือดเยอะด้วย อืม
Fairest lady, thy lips are like, um, what?
An ally has been defeated.
Thrust later.
An enemy has been defeated.
อู้จะตาย
Onslaught.
อะไรไม่รู้มั่วมากเลยเมื่อกี้นัวเล่นไปเลยมันนัวนัวนะฮะ
An ally has been defeated.
อื ม
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
น่าจะเครื่องร้อนนะมันรู้สึก
It's good to spend some time with lower folks.
frame rate มันกระตุกกระตุกไงไม่รู้
Ah,
Enemy ultimate.
เอาแล้
relationships are such a bother.
วจะมี ultimate ลูกค่าไปสิบห้ายังไม่พอเลยนะเร็ว
Wow.
An ally has been defeated.
อื มอืมอืม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเก็บ carry หันษาก่อนเดี๋ยว
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
โอ้โห เอาตัวอื่นได้ไหมไม่เอาตัวนี้
One.
ต้องต้องตี carry ฉันไปแกไม่เล็งเล็ง โลมอ่ะ
Step first, thrust later.
บางครั้งเราก็เลือกตัวเล็งตัวลำยากนะมันลำไปแล้ว ได้บอเนี่ย carry อย่างลำเลย
An ally has been defeated.
Any ladies here that need saving?
Your tower has been destroyed.
Luck be with me.
An enemy has been defeated. Shut down. Double kill.
Step first, thrust later.
Bloodbath.
One.
Double kill.
Ah.
โอเค
Try not to bleed on my shoes.
Triple kill.
จะตาย
Ace.
<laughs> ประมาณนี้แล้วกัน
Ace. Victory.
จริงๆมันก็มีตาที่ดอยเล่นได้ดีกว่านี้นะแต่รู้สึกว่า อันนี้ก็เป็นพื้นฐานแล้วค่อนข้างได้แต่ว่า <laughs> มันก็มีช็อตพลาดอะเวลาเล่นแล้วมันจะรวนเองนะตามปกติ ของ Florentino นะฮะ บางจังหวะเราก็ไม่ได้ลำเป๊ะไงถ้าลำเป๊ะเมื่อกี้มันมีหลายช็อตแหละที่มันฆ่าได้นะถ้าแบบเป็น main จริงอะตายหลายตัวแล้ว นะแต่ว่าดอยก็ไม่ใช่ main มากก็พอลำลำไหลๆได้นะรู้จังหวะไหนมันไล่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ครับก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะคร่าวๆสำหรับแนวทางในการเล่น Florentino เนาะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการลำหรือในการเล่นของมันนะให้ดีมากขึ้นนะก็ถ้าใครเล่นถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าเล่นได้ดีขึ้นเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์ในใต้คลิปบ้างก็ได้ให้ดอยดอยมาไล่อ่านนะก็จะเป็นเกียรติมากนะถ้าดอยสามารถทำให้ทุกคนเล่นได้ดีมากขึ้นได้นะครับประมาณนี้แล้วกันครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ